แกทายดีกว่าว่าเทียน่าจะมีพรีเซนเตอร์เป็นใคร
ซิลฟี่
ฉันว่าต้องเป็นนะ
เดี๋ยวนะซิลฟี่เป็นชมพู่กับโป๊ปใช่ปะ
ใช่ ไอ้นี่ต้องเป็นเนี่ยเลยอาต้อยเศรษฐากับยาดีจงวิสุทธิ์
Oh my God.
สวัสดีครับคุณผู้ชั
สวัสดีคร บ
มพบกับตอยกับกล้วยอีกครั้งนะครับกับ The Coup Channel กับรายการ Chirp
Chirp
เอาล่ะกล้วย
ว่าอะไรว่าอย่างไร
ว่ายังไงอะเหรอว่ายังไงว่ายังไง
ว่าอย่างไร ว่ายังไงว่ายังไง
ก็จริงๆแล้วข่าวนู้นเนี่ย ก่อนหน้าที่เราจะเอาน้องมิลาดมาเล่นกันอะ
เออ
เราก็เคยพูดถึงตลาดรถยนต์ C segment ในเมืองไทยไปละซึ่งได้รับเสียงตอบรับกันอย่างดีมาก
อือหือ
เพราะว่าหลายๆคนสรรเสริญยอในการที่ว่า รู้กันเลยว่าใครจะมาเดือนไหนช่วงอะไรกัน
ถูกต้อง
วันนี้เราก็เลยขอมอบของสมนาคุณแก่คุณผู้ชมอีกครั้ง
ฮะ
ด้วยการพูดถึงรถยนต์ระดับ
D segment
เย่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 
เอาล่ะตอยเราลองมาสาธยายกันถึงเรื่องตลาดรถ D segment ในเร็วๆนี้ดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่มีผู้นำ
มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะเหรอมันจะระเบิดเลยแก
ใช่ ใช่มันจะระเบิดเลย ปีหน้านะจับตาดูให้ดีเพราะว่าปีนี้เนี่ย Toyota Camry เนี่ย
จับตาดูให้ดีเลย
Toyota Camry ก็ส่งมาแล้ว
ก็ยังขายต่อไปเรื่อย
Toyota Camry เนี่ยมาแล้วรุ่นล่าสุดเลย
ๆใช่
ครบทั้งลายอย่างที่แกว่า 2,000 2,500 Hybrid และที่สำคัญ
ต่อมา
จะขอนิดนึงออปชันของ Toyota Camry Hybrid นี่ก็แบบว่า เต็มอ่ะ
นางให้เต็มนางให้บึ้มมากเลย
เอ
ไม่ว่าจะเป็นแอร์แบบ3โซนนะจ๊ะ
อ เออ
ซึ่งก็ยังไม่มีรถ D segment คันไหนเคยให้มาก่อน
เครื่องเสียง JBL 10 ลำโพง
10 ลำโพงใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่ฟังฟังแค่6ลำโพงอ่ะงัดอีก4ลำโพงไปขายต่อก็ได้ อันนี้เป็นกำไรของโตโยต้า
อีห่า แล้วถามว่ายี่ห้ออื่นมีอะไรก็มี Toyota ไปแล้วใช่ป่ะ Honda Accord ก็ถึงช่วงอายุไปตลาดแล้ว
ใช่ Honda Accord เนี่ยเพิ่งที่จะเปิดตัวรุ่นที่ 9 ออกมาในสหรัฐอเมริกา
ใช่และอีกไม่นานก็จะมาถึงบ้านเราตอนช่วงไหนตอย
จนช่วงมีนาคมปีหน้าให้ทันงานมอเตอร์โชว์นะจ๊ะ
มีนาคมปีหน้าขอให้จับตาดูกันให้ดีนะครับกับ All New Honda Accord ที่จะมาถึงบ้านเรา
จับตาดู นะ ที่ จริงๆแล้วฉันดูผิดไม่ใช่ Honda Accord
คืออะไร
BM Series 5 F10
อีตอย
รีลอน
เดี๋ยวเธอ
อ้าวแต่จริงๆนะมันมีกระแสพูดถึงจริงๆนะว่าเส้นสายด้านข้างเนี่ยออกจะเหมือน F10 ไปนิดนึง แล้วก็ด้านท้ายนี่เหมือนฮุนได Genesis
ไม่คือจะพูดว่าไงดีอะการออกแบบรถยนต์มันก็ต้องมีแบบว่ายืมเส้นสายตรงนั้นตรงนี้มาโปะเข้าไปบ้าง
ขอยืมนิดนึงเอาไปว่าเหมือนว่าเขาเข้าห้องสมุดอย่างนี้ ขอยืมมาใช้หน่อย อีกรุ่นหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นหนึ่งในเจ้าตลาดเหมือนกันเลยนะก็คือ
All New Nissan Teana ใหม่หรือ
เทียน่าเทนะนั่นเอง
Nissan Altima ซึ่งมีการเปิดตัวไปแล้วที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้รับคำชมจากสื่อมากมาย
ในสหรัฐอเมริกา ถูกต้องเพราะว่านางมาพลิกภาพลักษณ์ให้กลายเป็นกึ่งสปอร์ตไปเลย
และที่สำคัญ Nissan Teana เนี่ยนะเครื่องยนต์ที่จะมาบล็อกใหม่ QR 25DE
อุ้ยตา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 ย
เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร 4 สูบเรียงและที่สำคัญคือเขาเคลมเอาไว้เลยนะ
อ่าฮะ ว่า
ว่าวิ่งทางไกลเนี่ยประหยัดระดับ 38 ไมล์ต่อแกลลอนซึ่งคำนวณออกมาเป็นกิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็คือ 16 กิโลเมตรต่อลิตร
เท่าไหร่ อุ้ยตายตายแล้วเลิศที่สุด
ด้วยเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี 4 สูบ ไม่ใช่ไฮบริดด้วย
ตบมือไหมคะตบมือค่ะกับความพยายามของนิสสันที่ทำให้ประหยัดได้ขนาดนี้
และ นิสสันก็ยังคงใช้เกียร์ Xtronic CVT เหมือนเดิม
ใช่แล้ว ก็เอาเป็นว่านิสสันเทียน่ารุ่นใหม่เนี่ย เตรียมพบกับความสปอร์ตในด้านดีไซน์ แล้วก็ความประหยัดน้ำมันของเครื่องยนต์กันได้เลย
เมื่อไหร่
ก็คาดว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเปิดตัวทันอย่างเร็วที่สุดน่าจะเป็นช่วงมอเตอร์โชว์แต่ว่าถ้า late หน่อยก็อาจจะเป็นว่าเป็นกลางปีหน้า เพราะว่าตอนนั้นซิลฟี่อาจจะผลิต ระเบิดระเบ้อจนทำให้ต้องเลื่อนการเปิดตัวก็ได้
อันนี้ก็ไม่ทราบนะ แต่มาว่ามาเร็วๆก็ดีเพราะว่าฉันอยากเห็นแล้ว
ใช่
เพราะงั้นจับตาดูกันให้ดีๆนะครับสำหรับนิสสันเทียน่า
จับตาดูให้ดีแต่วันนี้เรามีอะไรกล้วย
อ่ะ วันนี้เรามี
วันนี้
แขกรับเชิญพิเศษ
เราก็นั่งอยู่บนตัวเขามาเป็นเวลานานแล้วสักพักแล้ว
หูอื้อว่ะ
อ้าวเพราะว่าฉันเสียงดังเหรอ <laughs> ถ้าฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะนี่คือใครอ่ะนี่เป็น
เออ นี่คือใคร นี่คือใคร
D segment คันหนึ่งอ่ะ
นี่คือ Toyota Camry Hybrid
แคมรี่นั่นเองเย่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 
Synergy Drive
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราหยิบเอาตัวไฮบริดมาให้ วันนี้เราขอพูดถึงเลยแล้วกันว่าเราจะมาพูดถึง Toyota Camry ทั้งตัว 2,000 cc แล้วก็ตัวไฮบริดด้วยนั่นเอง
ถูกต้อง
เอาเป็นว่าเราไม่รอช้าละ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าเราพูดในงานเปิดตัวไปแล้วด้วย เราจะไปทดลองขับกันเลยดีไหม
ไป
เพราะเราจะได้หายหิวแล้วสักทีว่าระบบไฮบริด 200 แรงม้าของ Camry มันเป็นยังไง
ไปลองขับกันเลยดีกว่า
ป่ะ
I never give anything without expecting something in return. I always get paid.
You think I'll marry you just to take the bonnet? I won't.
Don't flatter yourself. I'm not a marrying man.
Well, I won't kiss you for it either.
เอาล่ะโย ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วแหละ
เราอยู่ใน Toyota Camry Hybrid แล้วล่ะ เราก็คงไม่สาธยายมากถึงอุปกรณ์นะ
ปะ
เพราะว่าเราก็พูดกันมาเยอะแล้วในเทปงานเปิดตัว
ใช่พูดจนปากเปียกปากแฉะไปหมดละ
คือก็จะมีจอตรงนี้ให้ดูด้วย ตรงนี้ไฟที่วิ่งเข้าไปที่ล้อนี่ก็คือว่าไฟจากแบตเตอรี่อะวิ่งผ่านมอเตอร์แล้วก็ไปปั่น ไปช่วยทำให้ล้อมันหมุนใช่ไหมล่ะใช้ไฟฟ้าใน่การขับเคลื่อนอะไรอย่างนี้
ใช นี่แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกดีใจมากเลยฉันเหมือนขับรถกอล์ฟเลยแก
มันเป็นไฟฟ้าใช่ไหมแก
ใช่มันเงียบมากเลย มันนิ่งมาก ถ้าเกิดเรากดคันเร่งปุ๊บ เครื่องยนต์ก็ติดขึ้นมาแล้วก็ โอ้โห
Oh my God!
คือแบบเหยียบแล้วแบบดึงนะแบบปู
อุ๊ยแต่ช่วง
ดอย่างนี้เลยนะทำไปเล่นไป
อุ๊ยช่วงล่างก็แบบชอบช่วงล่างอ่ะ แรงบิดอ่ะ มันมาในทันทีทันใดอ่ะ
ใช่
แล้วมันกระฉับกระเฉงมากอ่ะ
มันผสานกันแบบว่าสุดฤทธิ์อะ
นี่เราก็มาตีกอล์ฟกันนะคะ เฮ้ยมันแบบขับสนุกกว่ารุ่นที่แล้วเยอะมากเลยว่ะ
คล่องพวงมาลัย
เออ
คือต้องบอกว่า Camry Hybrid รุ่นนี้นะ ความคล่องของพวงมาลัยเนี่ยมันใกล้กับอะไรรู้ไหมแก
ดูดิ ใกล้กับอะไร
ใกล้กับ Honda Civic FB ตัวล่าสุดนะ
เออเออใช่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 คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ความไวพวงมาลัยนี่คือใกล้มากนะ แล้วที่สำคัญคือมันทำให้เราสามารถเนี่ยควบคุมรถได้อย่างคล่อง
ดูดิ เนี่ยเหมือนขับรถเล็กเลยอ่ะ
ใช่ปะ
สนุกมาก
แล้วช่วงล่างเนี่ยคือเป๊ะ
แคมรี่รุ่นเนี้ยพอสตาร์ทรถแล้วแบบรู้สึกน้อยกว่ารุ่นที่แล้วปะวะ
หมายถึงว่าความเนียนเวลาที่เครื่องยนต์มันสตาร์ทใช่ไหมมันเนียนกว่าใช่ไหม
เออความเนียนอ่ะมันเนียนมากเลยอ่ะ
ถ้าหากว่าคุณขับรถไปบนถนนแล้วคุณเห็น Toyota Camry Hybrid รุ่นล่าสุดเนี่ยขับมาเร็วๆนะ
โอ้ยอันนี้ขอแนะนำให้หลบไปเลยนะคะ
หลบนะ อย่าได้ไปยุ่งหรืออย่าไปอะไรกับเขานะ ปล่อยเขานะเขาบี้คุณติดนะ
เออ
คุณหนีไม่ออกนะ บอกได้แค่นี้จริงๆ
เป็น D segment ที่แบบว่ากระฉับกระเฉงมากจนน่าตกใจ
ใช่
You don't mind my knowing about them, just
Well, I really can't go on.
ตากล้องนั่งแล้วเป็นยังไงบ้างข้างหลังอ่ะ ดีดีไปหมดแหละตากล้องเราอะไรก็ดีรถอะไรที่ไม่ดีบ้าง
เบรกก็ดีนะเพราะว่ามัน่มีไฟฟ้าเข้ามาหน่วงไงมันก็เลยโอเคแล้วที่
ใช เบรกไวมากเบรกไวมาก
คือก็ยังยืนยันคำเดิมนะพวงมาลัยเนี่ยไวประมาณแบบ คล่องประมาณแบบ Civic FB อ่ะแล้วมันทำให้แบบควบคุมเราได้แบบอย่างเร็ว ไม่มีปัญหาเลย
รุ่นที่แล้วเนี่ยเวลาขับเนี่ยรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยระยะฟรีมันจะแบบไม่กระชับเท่านี้ปะ
ยังไม่กระชับเท่านี้อืม
ใช่ไหมะ อันนี้แบบดูขับแล้วแบบ
อันนี้คล่องกว่าเยอะใช
คล่องตัวจริงๆเวลาแบบเราแบบ
่
หักซ้ายหักขวาอะไรอย่างเงี้ย
คล่องคล่องคล่อง ใช่ถูกต้อง คือสามารถและที่สำคัญคือนะด้วยความที่ว่าอัตราเร่งมันดีอ่ะมันทำให้เราสามารถแบบว่าผ่านช่วงวิกฤตของ
สถานการณ์ฉุกเฉิน
ถนนสถานการณ์ในเวลานั้นได้อย่างรวดเร็วคือแบบเร่งปรู๊ดไปเลย อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยช่องแคบๆเนี่ยเข้าง่ายเหมือนเป็นรถเล็กเลยอ่ะ
มัน ขับง่ายรุ่นนี้ขับง่ายง่ายมากจริงๆแต่เขาบอกว่า
เออ
ถ้าเกิดว่าใครซื้อรุ่นที่เป็นเครื่องเสียง JBL 10 ลำโพงอันนี้ก็ แล้วแต่ความชอบนะฮะเพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าคือฟังแล้วเนี่ยเครื่องเสียงไม่ได้เรื่อง ช่วงล่างก็แบบว่าซับ แรงสะเทือนอะไรทุกอย่างได้แบบ
ชอบนะไม่ย้วยจนเกินไปแล้วก็
ทุกเม็ดเลยจ้าใช่
กอดถนนด้วย เลิศเนาะเออรุ่นนี้เขาทำมาดีจริงๆนะ
ดีดีดีถึงบอกไงว่าถ้าเกิดใครอยากซื้อนะซื้อเลยนะไม่ต้องรออันนี้พูดไม่ได้ประชดนะแต่พูดจริงๆอยากซื้อซื้อเลยอ่าฮะ
เออเออ ก็นี่คือเป็นรุ่นไฮบริดเนาะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปลองรุ่น2,000กันก่อนดีกว่าไหม
เดี๋ยวเรา ใช่เดี๋ยวไปลองรุ่น2,000กันว่าเป็นยังไง
ป่าป่าป่า เดี๋ยวเราไปลองรุ่น2,000กันแล้วจะ warp ตัวเองไปอีกสถานที่หนึ่งนะฮะ
โอเค
เตรียมดูให้ดีเพราะเราจะ warp ตัวเองแล้ว
หนึ่งสองสาม
สองสาม อาล่ะเยลตอนนี้เราก็มาอยู่ภายใน Toyota Camry รุ่นที่ 7 แล้วนะคะ
เอาเบรกมือออกด้วย
เบรกตีนเรียกอย่าเรียกว่าเบรกมือเรียกว่าเบรกตีน
เออ
เราก็จะมาลองดูกันว่า สมรรถนะของรุ่น 2.0 เนี่ย มันจะมีความคล้ายคลึงหรือแตกต่างกับรุ่นที่แล้วยังไงบ้างโอ้เบรกไวเวอร์
ตอยระวังฟุตบาทตรงนี้นะ
โอ้ไวเวอร์
มีความรู้สึกว่าตอนเวลาที่แกเหยียบคันเร่งอะรู้สึกว่าเครื่อง2,000แบบเกียร์ออโต้สี่ไม่ได้แย่เลยนะ
อ่ะฮะ
เออมีความรู้สึกว่ามันพึ่งพาได้ในทุกๆย่านความเร็วอะแต่อันนี้คือเดาจากแค่ว่าวิ่งในแค่ความเร็วต่ำไง เนี่ยมีความรู้สึกว่าใช้ในเมืองมันพอนะมะถึงแม้ว่าเครื่องกับเกียร์มันจะออกแนวแบบโบราณแล้วก็จริงแต่ว่ามันแบบ
เออ พอ
มันยังโออะ
มันก็ยังโอนะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ต้องการอัตราเร่งหรือว่าไม่ต้องการความหวือหวาในการขับขี่มากมายเพราะว่า
ใช่ เดี๋ยวเลี้ยว ชิดซ้ายชิดซ้าย
การที่เราแบบว่าขับในเมืองเนี่ย อัตราเร่งเท่านี้ก็เพียงพอแล้วแล้วก็มีความประหยัดที่อยู่ในระดับที่น่าพอใจ
ใช่ คือจริงๆนะรถรุ่นใหม่ๆหลายๆรุ่นเนี่ยก็จะมีระบบไฟแบบ eco เตือนขึ้นมาแบบอุ๊ยตอนนี้ถ้าขับประหยัดแล้วนะอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ในอนาคต ในกรุงเทพมหานครเนี่ยรถอาจจะติดขึ้นเพราะว่าหลายๆคนพอขับรถปุ๊บก็จะมัว
มัวแต่เล่นของเล่นชิ้นนี้
มองแต่อีไฟเนี่ยว่าแบบเฮ้ยไฟติดหรือเปล่าวะเฮ้ยไฟติดหรือเปล่าวะ
บางทีคนอาจจะต้องเข้าใจนิดนึงว่าการที่ไฟติดตลอดเวลาไม่ได้ช่วยสะสมแต้มให้ไปแลกของรางวัลได้
Educated in the modern scene.
เอาละครับคุณผู้ชมนี่ก็คือตู้เย็นตู้ล่าสุดนะครับที่ออกสู่ตลาด
จากโตโยต้า
ไม่ใช่แก้กันด้วยมันคืออะไร
มันก็คือรถยนต์ All New Toyota Camry Hybrid นั่นเอง
ก็คือ D segment ผู้เล่นล่าใหม่ล่าสุดจากโตโยต้านะครับเพิ่งลงตลาดไปนั่นเอง
แต่คือตอนนี้มันมีเสียงอีเหมือนกับตู้เย็นไง
เสียงจีเหมือนคอนเดนเซอร์ตู้เย็น
เหมือนตู้เย็นกำลังทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเรียกมันว่ามันคือตู้เย็น
ก็เรียกได้ว่าเป็น D segment ที่ครบทุกด้านจริงๆไม่ว่าจะนั่งก็สบายเกาะถนนอัตราเร่งก็แบบปรูดปราดประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก
ขับคล่องด้วย
ใช่
และสำหรับรายการ chirp จาก The Coup Channel วันนี้ก็ต้อง
ขอลากันไปก่อนแล้วครับสำหรับวันนี้ toyd และกล้วยต้องไปแล้วสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
อย่าลืม Subscribe แล้วกดแชร์แล้วกดไลค์กันด้วยนะ ด้วยความรักสลังไฮโย อันยองภาษาลาวเขาบอกรักเขาว่าไงอ่ะ ค่อยสิรัก ค่อยสิรักหรือ
ไม่รู้อ่ะ
ค่อยรักเจ้าเหลือเกิน
ก็พูดแบบไทยอีสานไง
Oh my God.